ฝันว่าปลิงกัดหมายถึงอะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Tip Talk Together นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ฝันว่าปลิงกัดกันนะคะ ซึ่งเป็นความฝันที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกขยะแขยงหรือกลัว แต่จริงๆแล้วความฝันนี้อาจจะมีความหมายที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กว่าที่เราคิดนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงฝันเห็นปลิงกัดกันนะคะ โดยทั่วไปแล้วการฝันเห็นสัตว์ที่กัดหรือทำร้ายเรา มักจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกถูกคุกคามหรือถูกเอาเปรียบในชีวิตจริง ส่วนปลิงเป็นสัตว์ที่ดูดกินเลือด จึงมักจะเป็นสัญลักษณ์ของการถูกเอาเปรียบหรือถูกใช้ประโยชน์จากผู้อื่นค่ะ ความหมายของการฝันเห็นปลิงกัดนั้น อาจจะแตกต่างกันไปตามรายละเอียดในความฝันด้วยนะคะ เช่น หากคุณฝันว่าปลิงกัด แต่เราสามารถกำจัดมันได้อาจจะหมายถึงเรากำลังประสบปัญหากับคนที่คอยเอาเปรียบเรา แต่เราก็สามารถรับมือและแก้ไขสถานการณ์นั้นได้อย่างเด็ดขาด แต่หากฝันว่าปลิงกัดจนเลือดไหลไม่หยุด นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า มีคนกำลังคอยดูดพลังงานหรือทรัพยากรจากเราอย่างไม่ยั้ง เช่น เพื่อนที่ชอบยืมเงินแล้วไม่คืน หรือคนรักที่คอยเรียกร้องเวลาและความสนใจจากคุณตลอดเวลาซึ่งคุณอาจจะต้องหาวิธีตัดใจหรือวางขอบเขตความสัมพันธ์ใหม่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างเกี่ยวกับการฝันเห็นปลิงกัดก็คือ มันอาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกผิดหรือความวิตกกังวลที่มากเกินไป ต่อบางเรื่องในชีวิตด้วยนะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกความผิดหรือความกังวลกัดกินในใจ จนไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข การฝันเห็นปลิงกัดอาจจะเป็นสัญญาณให้คุณลองทบทวนและปรับวิธีคิดใหม่ เพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็นค่ะ แต่ไม่ว่าความฝันนี้จะหมายถึงอะไรนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องรู้จักที่จะรักและเคารพในคุณค่าของตัวเองนะคะ อย่ายอมให้ใครมาเอาเปรียบหรือทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า จงมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีต่อชีวิตของคุณขอให้ทุกคนรู้จักเอาใจใส่และดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ